สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสู่คู่สู่คน มื้อนี้กะบ่าวดาวเพิ่นสิพาลูกๆเพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้อง ลงห้วยพู้นแหละ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปนำเพิ่น ไปพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันอยู่ห้วยเด้อ ว่าสิได้บ่ หน่อไม้มันสิยังบ่ ใกล้สิเบิดฤดูแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้ ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
เห็นอยู่บ่หลีด หึ เห็นอยู่น้อยหนึ่งเลย มันบ่ค่อยมีดอก ฝนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กะแหนงมันยังกะเริ่มบ่อยากมีแล้ว พู้นละกะตาได้เลยนะ
สบายดีป่าลุง
ได้จักแหนงกันเดี๋ยวนี้
ได้สองแหนง
โอ้ มีปลาเฉยเลย
งัวซุมเฮา
งัวคำพอง
บ่แม่นดะ
แม่น
มีแต่หางหลุดออก
ในหนองมีปลาเฉยเลย ไปมุดเอาปลา
เอาไปเอา หมูเอาหมู
ได้บ่
ได้แล้ว
คือเป็นจังซั่น
ฮู้แล้วเจอนี่ เอาบ่ อายุ
เป็นตาสิได้กินอยู่บ่น้องหลี คืออึดแท้ หน่อไม้ก็บ่หลาย ได้แต่แหนงส่ำนี้ ใหญ่ ใหญ่เลยเนี่ย กะบ่คือเก่าพี่น้อง หน่อไม้กะบ่คือเก่า มันอยากเบิดแล้ว
เอาเงินได้ก็บ่เห็นเลย
เข้ามาได้ก็บ่เห็น มันบ่มีแล้วเด้
โอ้ย กูตกใจ
หมดแล้วเด้ งัวเขาน่ะตามหลังกันแท้ๆเด้
นัด โอ้ย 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 พ่อ พ่อระวัง โอ้ย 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 ยุงเอ้ย ยุง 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 ตามไปหลัง
หาพอได้ตื่มนะ เพราะว่าเฮาสิเอาหน่อไม้อยู่เถียงนาแกงใส่กัน
โอ้ย น้ำมันมีแต่เกาะกูเนาะ อันอื่นคือบ่เกาะ
น้องเนยคือได้หลายแท้พี่น้อง ไป
เอาไปไหนให้
โอ้ ไปไป
ห้างดูกะเออ
ไป
โอ้ย น้ำ
บ่มีส้มมีเสมเลย ให้มันไข่แล้วมันจะไข่ก็ได้ แต่นำก็แต่หูพี่น้อง ย่างผ่านมานี่มันเฮ็ดปั๊บโลด โอ้ย
ไม่อยากคิ้วใส่กระเซ้าเอง
บ่เซาดอก มันยังคิ้วมันเป็นใบห้ามเลือด บ่แม่นสินะ ไป เอ้ยหลีด เฮาจะเลยหลีด เป็นน้ำหมวกอยู่แล้ว ไปสูดมัน พี่น้องเอ้ย หมวกไปสูดมันเอาไปบุญโลด โอ้ บ่แม่นปลาลงบ่ เราเป่งน้ำไปเบิ่งดู ปลาบ่พอหย่อยตันไว้ โอ้ หลายอยู่มันครับ ฮะ โอ้ จิหลีก็ได้หลายเติบ ไป ไป ไป
โอ้ย ด้วยให้ก็แข็งนะ นี่มันเอาเองเนี่ย เราไปหากอแข็งเนี่ยเราห้องมือสอขึ้นนู่น
<laughs> เฮามาช้าเกิน เจ๊เนยวะ ไปทางข้างหน้า เป็นแหนงพี่น้องนี่ มีแต่แหนงส่ำนี้แหละบาดนี้นะ ฝนหยุดตกก็เด้ มันก็สิมีแต่แหนงส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิหักมาให้เบิ่ง ใหญ่สุดก็ส่ำนี้ แหนงหน่อไม้น้ำหมอกเห็นปะ เห็นปะ นี่เท่านี้แหละ นี่ส่ำนี้เห็นปะ เต็มเลย เกือบตกหวย โอ้ มันหลายแหนงอะไรเด้ เกือบตกหวยว่ะ หลาย เบิด หักมา งามๆ หักกัน หาหน่อไม้ โอ้ย มีแต่แหนง
ย่างว่าอะไรเนอะ สิเมื่อ
เขาขี่รถถีมือได้
เพื่อนเรามาขี่ขี่ขี่มันไปอ่านเอาเลย
ห้าหมูไม่น้อยค่ะ
หมูเนี่ยนะกับหมูเนี่ยเขาเราหาเป็นหมูเนี่ย
ได้จักอัน หลายๆให้ได้ พอได้ตื่มกันอยู่ โอ้ตรงนี้ได้ฮอดบักเหมา
มักหมา
โอ้
ผดไม้แห้งละ
มาให้เนยจะได้บักเหมาพี่น้องเอ้ย ในของน้องเนย น้องเนยก็ ยายเพิ่นเอาให้ก็เลยได้หลาย
กินอาหารแล้วหายเขากำเดียวนะ แล้วไง ก็หาย
เพิ่นแอบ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  แอบให้เบิ่งดู
เพิ่นนะ
<laughs> มาพี่น้องเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยนี่แหละกระตาพระกระตามันเด้อเอามาให้เบิดเอามาให้เบิด บ่พอก็สิเอาอยู่ตะนักแก
เอาจะเอากระต่ายเมื่อจะไปสองนี่
หมดแล้วเอาเมื่อกระตาเดียวแล้ว
ไม่ยังจะทำเมื่อกระต่ายเดียว
เอามา
มาก้อยหาถิ่มได้จน
บ่แล้วก็ถือไปไว้ ไปเมื่อ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปเมื่อ พอกันอยู่เที่ยงพุ่นพี่น้องเขาเจ้าก็สุกก็ทางนี้ก็ได้
ปลุกบ่
กลับมาเถียงนาพี่น้องเอ้ยน้องน้ำตากเครื่องดู
สบายดีพี่น้อง จะได้บ่น้องไม้
ได้บ่หลายบ่ได้พอได้แกงอยู่
เวลาเป็นไรได้ก็ได้แกง นี่เขาตากเครื่องให้ลูกก็ได้ เริ่มซักเครื่องให้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมหากยังบ่ทันเบิดเลยนี่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังเหลือหลายอยู่ ตอนซักก็บ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยว มื้ออื่นซักก่อนทยอยซักเอาไปเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีบ่อนตาก หาบ่อนตากยากยาก ส่วนหลายก็เสื้อมีแต่เสื้อส่งบ่ค่อยมีลูกก็ได้ กำลัง เบิ่งส่งให้อยู่ ได้ส่ง สั่งให้อยู่ส่งได้ ถ้าสิตรงปกหรือบ่ <laughs> มักสุดนี้นะเป็นตาแพงดี <laughs> มีฟู นี่มัน งามดีไม่แค้นกับบุมี่เราพี่น้องเอ้ย อันนั้นหนีบเอา เพราะว่าแดดบ้านเฮามันก็แห้งอยู่ ง่ายดอกมัน ถ้ามีเครื่องปั่นกับปั่น ปั่นแห้งหั้นนะ เอาซักมือถ้ามาปั่นนะมันก็สิแห้งไว
เรื่องปั่นก็ยังบ่ทันซื้อจักเทื่อพี่น้อง ไปบ่ได้ก็บ่ได้ไป
มันก็แห้งไวอยู่ดอก
แต่ว่าแดดมื้อนี้จ้าขนาด
ทั้งแดดทั้งลมเด้ นี่ก็ตากสองมือทยอยซักเอาเทื่อละหน่อย นะหมอขึ้นเลย ขอให้เธอก็ได้ มันอัด หอมขนาดของเด็กน้อยนี่ หอมแต่ไกลวันนี้พี่น้อง
ดีนี่ ดีนี่
เสือนะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ ก็ดีใจได้ที่เพิ่นแบบว่าซอยเรือ จังไดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อขอบคุณแม่หลายฝากมาให้ ของแม่ก็มี นี่ชุดแม่ฝากมาให้ สองสามชุด อันนี้ก็ เอื้อย เพิ่นมีลูกเพิ่นฝากมาให้ลูกเพิ่นบ่ได้ใส่
นี่ก็กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ย้ายออกแหละกอหน่อไม้ก็ได้กอนี้ก็สิย้ายออก เพราะว่าคิดไว้สิปลูกบ้านน้อยอยู่บ่อนนี้ได้พี่น้องสิมาคูนดิน
โอ้วางแผนไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
ปลูกบ้านน้อย ปลูกบ้านเล็กๆ วางแผนไว้ซื่อๆดอก ยามพร้อมพุ่นละพี่น้องเอ้ย
คือสิขาดไว้แต่ว่าต้องทันได้ใส่เลย ต้องเอาผ้ามายิบอีกแล้ว ขนาดเกาะมันนี่บอกกันเพิดเกาะมา เสียเล็กน้อยเนาะมัน อันนี้นะแม่ซื้อให้เอง ครั้งแรกได้แม่ซื้อมีใครลูกก็ได้ โอ้ตัวบักใหญ่เลยผมมีตัวแรกเกิด
มาตากพัดคือมีงุนผกงุนพ้นมาบัดนี้มาตากเครื่องบัด
ตัวใหญ่
ไปได้แบะก่อนเด้อบัดนี้แบะเข้ามาเลย
ทยอยซักเอาแล้ว
ซักไปทีละน้อย ต้นกระงาต้นนี้ก็บ่ทันเอาออกเนาะคันเอาต้นไม้ต้นนี้ออกน่ะคือโล่งเลยแหล้วนี่
เออโล่งเลย พอดีเลยแหละ อยากเตรียมมาให้ลูกพี่น้องเอ้ยยังก็ได้ เตรียมทุกอย่างเลย เพื่อมือพร้อมเนาะ พร้อมก็ไปเลยลงหมอเลย ตะกี้เข้าไปให้เตรียมได้ ว่าลูกคลอดออกมาก็ยังหาซื้อสูงเสือให้ เมื่อนี้มันสมัยใหม่พี่น้องเอ้ย ปกติแบบเตรียมอะไรดีสุด มันเป็น มีเสื้อผ้าไว้ของใส่เลยสุดเป็นอะไรก็ได้ เป็นตะแพงบ่พี่น้อง แต่เอะแต่แอะอยู่ <laughs> จะสร้างแห้ง นี่แต่โตเป็น อันนี้แห้ง นี่อันนี้ตัวนี้แม่ฝากมาให้เป็นกระแพง มีบักหยามาจับเดี๋ยวท่านได้ใส่
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ซักเครื่องก็ฝนสิตกบัดนี้ คือเป็นจั่งซี้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ตกมาก็ตกโลดสิเอา มาลี่ดอกเครื่องก็ได้ข้าวกำลังสิแห้ง